เปิดใช่ครับ จะมาเปิดกลวยก่อน จับเลย จับ เริ่มเรียบร้อยเริ่มเก็บตัว มาเลยครับเปิดครับเปิด
กราบเรียนท่านนายกสภามหาวิทยาลัย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เชิญปริญญาบัตรสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา และรางวัลสำหรับผู้ได้รับรางวัลทุนภูมิพล ประจำปีการศึกษา 2555 เพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา และผู้ได้รับรางวัลทุนภูมิพลเข้ารับณมณฑลพิธีแห่งนี้ บัดนี้คณบดีผู้อำนวยการสถาบันสำนักจะได้ประกาศรายนามผู้สำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา เพื่อรับปริญญาบัตรและรองอธิการบดีฝ่ายการนักศึกษาจะได้ประกาศรายนามผู้ได้รับรางวัลทุนภูมิพลเพื่อรับรางวัลณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กราบเรียนนายกสภามหาวิทยาลัย ข้าพเจ้าอาจารย์ดร.สุปริยาแก้วละเอียด ผู้อำนวยการบัณฑิตศึกษาคณะนิติศาสตร์ ขออนุญาตเบิกผู้สำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา ประจำปีการศึกษา 2555 จำนวน 222 ราย ขึ้นรับปริญญาบัตรจากพานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ดังมีรายนามต่อไปนี้ นิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต นายรณกรบุญมี นายสมบัติพฤกษ์พงศพัก นางสาววิมลเลขาสิริชัยลาวัลย์ นายไพรัตน์ธีรชัยมหิต พันตำรวจเอกมานะเพาะช่วย พันตำรวจโทประลองสิริภูล นางสาวสุจิตราใจเอื้อ นิติศาสตร์มหาบัณฑิต สาขากฎหมายเอกชน นางสาวทีมาพรทวีชัยทศพล นางสาวอารดาจันยาทรัพย์กิจ นายเสกสรรเอกวิริยวิทย์ นายเฉลิมวุฒิศรีพรหม นางสาวกัลยาณัฐพรหมนอก นางสาวมนชิดารุจิกันหะ นางสาววราพรพลอยมีรัศมี นางสาวออมทรัพย์เจริญทรัพย์ นายสิริสิทธิ์จิตสุวรรณ นางสาวกนกวรรณจานเจือ นายจิรณะนุจจรัตน์ นางสาวจิรวรรณรักสงฆ์ นางสาวณัชชาเมืองสงฆ์ นางสาวณัฐรดาแสงจันทร์จิราธร นางสาวดุจเดือนแก่นทองเจริญ นางสาวตุลธิดาลิ้มสุวัฒน์ นายธีรศักดิ์อุบลรัตน์ นายปิยศักดิ์บุญยกุลศรีรุ่ง นายปิติสงสัมพันธ์สกุล นางสาวประกายดาวเศรษฐประสงค์ นายพีรพลคงเจริญ นางสาววรรณพรเตือนวีระเดช นายอภิสิทธิ์ใต้ระหัน นายสุมนพัฒน์คุ้มจันทร์ นางสาวพิรมพรสุดใจ สาขากฎหมายอาญา นางสาวพิมพิไล เก่งงาน นายกิติพงษ์คงเรือง นางสาวกฤษณีชาดิต นางสาวหทัยการชัยกูล นางสาวพรสวรรค์คุณาจิรพร นายธีรพัฒน์เมฆฉา นางสาวอชิริยาจันพูน นางสาวกาลดานพรัตน์ นายเกียรติศักดิ์ตันติจริยาพันธ์ นางสาวจุรีรัตน์ไตรภูมิ นางสาวจุไรรัตน์คงเจริญ นายธงไทยสุขกสิกร นางสาวปานมิตาแป้นสกุล นางสาวพัชรพันธ์ชมพูนุชณอยุธยา นางสาววงพลอยนวลอ่อน นางสาวหยกพรกระแส นางสาวเอื้อพรเพชรศิริ นางสาวหฤทัยรัศมีเจริญ นายนันรุ่งศรี นายสมศักดิ์สุขวัฒน์ นางสาวกตัญญุตายายืน สาขากฎหมายมหาชน นางสาวสินีนาถผวัง นายจิรกิจคงสม นายเจนวิทย์วิทยาเดช นายขวัญชัยสนองคุณ นางสาวชมพูนุชสุขศรีมั่งมี นายบุญพัฒน์ชูเกียรติ นายปนพพรจงธีรโชติ นายพลังชาติเหมือนแก้ว นายพุทธิพงษ์มานิสสอน นายสันติชัยสุขราช นายสุเมธธีรวัชรมาศ นางสาวพันลภานุ่มน้อย นายอานนท์มาเมา สาขากฎหมายระหว่างประเทศ นางสาวเกตกนกเข็มตรง พันตำรวจตรีไกรทองโพตาด นายไกรวุฒิจริยากาญจนา นางสาวดวงสุดานาเนกรังสรรค์ นางสาวธัญญาพรจันทร์สว่าง นายนำพลวชิรศิริ นางสาวเบญจาอยู่ประเสริฐ นายศิรภพเจนเจริญวงศ์ นางสาวศิรามนพลตี สาขากฎหมายธุรกิจ นางสาวพนิดาหงส์อัครพันธ์ นายณัฐนันท์ หิรัญรัศมีสกุล ว่าที่พันตำรวจตรีกิติกรเนียมสอน นายจักรกิจเจริญพงศ์ นายณัฐวุฒิอุไรรัตน์ นางสาวทิติรัตน์สง่าแสง นายนิสันทองหนู นางสาวพัชรีปรารถนา นายภาคภูมิเวชวิทยานุวัฒน์ นางสาววิไลหอมหวน นายวุฒิพงษ์เตชยอด นายสมพลวิถีธรรม นางสาวอรไทยโคศิลา นางสาวอรวรรณเพิ่มสิทธิ์ นายเอกราชทองภพ นางสาวณัฐนภัสสมศักดิ์ตระกูล นางสาวสุภาลือประกรณ์ นางสาวปณิธานพุนรัก นายเกรียงไกรพิงชัยภูมิ สาขากฎหมายการค้าระหว่างประเทศ นางสาวณัฐพรนิตเนตร นางสาวสมกมลตันสิริ นางสาวเพชรมาศแพทย์กิจธรรมชัย นางสาวสุจารีรุจิวณิชกุล นางสาวประภัยทิพย์ตั้งตรงวานิช นางสาวณัฐธิดาสันติสุทธิกุล นางสาวนฤมลศักดิ์สกุลไกล นางสุภลักษณ์นิธิภัยจิต นางสาวชนิสราล่มโพศักดิ์ นายเกียรตินังแสนชมพู นางสาวตามตะวันอรุณกมล นายนันทวิทย์พัฒนวรพงศ์ นายปรเมศศิลปัญจะ นางสาวปิยมาศธรรมเจริญ นางรงรองชัยศิริ นางสาวแวแพรไทยไพฑูรย์ นางสาวศิรนันท์จันทจวง นางสาวสุวัชรีอนุสนพรเพิ่ม นางสาวอรณัฐน้อยพาณิชย์ นายสมมาตรยศบุตร นายสิทธิพงษ์เอื้อตระกูลพาณิชย์ สาขากฎหมายภาษี นางสาวจิรยาวดีเยี่ยงยง นายชาญวุฒิตันทดิรก นางสาวธัญมาศเหลาวีระพาณิชย์ นายพิเชษฐ์คุปตินทร นายรัชพลศิริสาคร นางสาวสิรินทรพานิชกุล นางสาวสุภารักษ์วงสมกลืน นางสาวสุรีรักษ์ธนากิจไพศาล นายประพันธ์คงเอียด นางสาวนิพาพรระบินทศพร นางสาวขวัญชนกสายเทพ นายสลันบุญพิทักษ์ นายชัชยุทธปัญญาบุตร นายสุทธินันท์แพทยานันท์ สาขากฎหมายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายปัญจศักดิ์นาคาวิสุทธิ์ นางสาววามารี หนูสุวรรณ นางสาวพัชรวรรณประสงค์ศิลป์ นายณัฐพงศ์กิตติตระกูล นายกิตฤทธา นายอิทธิพัฒน์บุญดิเรก นางสาวสิริชนก วิริยะเกื้อกูล นายสันหวัฒน์จิตรากุล นายสุนทรแก้วประเสริฐศรี นางสาวอัญชลี นักบริตน นายนาวินพริมกัด นางนวรัตน์พริมกัด นายนทกันด้วงปาน นายปุณวิทย์พัสลาลุจินันท์ นายธนัชชัยประสบดำเกลิง นางสาวศิรประภาฐานพงศ์ นายอาทิตย์ธรรมานุรักษ์กิจ นางสาวเรียวไผ่บุญลอย นางสาวพวงรัตน์เชื้อลบ นิติศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชากฎหมายธุรกิจภาคภาษาอังกฤษ นางสาวนรินีพงษ์โหมด นางสาวพิมพัฒน์โชคดารา นางสาวนาฏยานีจุทอง นางสาวอรุณรัตน์หานพงศ์ นางสาวณัฐฐาทับทิมเทศ นางสาวชนาภาศรีคงอยู่ นางสาวบุษยาพรกิติวงศธร นางสาวไอวรินเกตทับทิม นางสาวณัฐธิดากองสวัสดิ์ นายปวีเจนวิรนนท์ นายนพวัฒน์ตันติพงธาริน นางสาวสริญญาสังควิจิตร นายทิติวัฒน์วิสารัตน์ นางสาวศิราภาเจียมวรนันกุล นางสาวณัฐทินีแก้วสะอาด นางสาวชฎาพรนินการ นางสาววรรณิดาพามพันธ์ นางสาววัชรศิริสรเศรษฐวานิช นางสาวณัฐทินีแก้วงาม นายประกาศิษย์ลอดแพง นายจุฑาวุฒิชอบชื่น นางสาวอรชุนบุญยเกียรติ นางสาวคูณิชาศรีมนเทียน นางสาวจุฑามาศธีรวัฒน์ นายคติพจน์สิงห์สูงสุด นายวรวุฒิว่องวานิช นายสันติภาพดำประไพศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชากฎหมายมหาชน นายพิเชษฐ์ชื่นเลิศสกุล นายวัชรพงศ์จิตโส นางสาวปรีดาอาภาดิลกเพชรพาดากูล สาขานิติเศรษฐวิชานิติเศรษฐศาสตร์การค้าระหว่างประเทศ นางสาวอคีราโสรัตน์ประกาศนียบัตรบัณฑิตทางกฎหมายมหาชน นายอินพลอาทยศ นางเนติการมักถาวร นายณัฐพงศ์วิริยะรัตนานนท์ นายจิรพันธ์แก้วประดิษฐ์ ว่าที่ร้อยตรีจราวุฒิอำนักมณี นายพงศักดิ์ติ้วพาณิชย์ นางสาววิจิตราพีรฉัตรวุฒิกุล นางสาวทัดดาวบุญสาย ร้อยตำรวจตรีสินชัยบุญเจริญ นายอัยนันท์ประยูรหงษ์ นางสาวใกล้รุ่งเมืองนก นางสาวณัฐยารักษา นางเพ็ญศรีพิริสมบูรณ์ นางสาวนวรัตน์นพคุณ นางพัฒนาพรไทยพิบูล นายสุพันธ์เกื้อกูล นายณัฐวุฒิเจียงเพชร จ่าเอกรุ่นโรจน์รัตประโคน นางจินตนาราชนิยม นายชลภูมิเย็นสวง นายดุษฎีเดชนาเกรต นายทิติธนกุลกิจ นายนรินทร์อุ่นแก้ว นางสาวนิรมนศิลป์อนันต์ นายพงษ์พันธ์จุนอดุล นายรัชนานนท์ทองโปร่ง นายวชิรพลชาวเหนือ นางสาวสิรินภาสมภาร นายสอนเพชรพินโย นายสุวัฒน์สัจจประภา นางสาวเกศศิรินทร์กันสำอาง นายเชษฐาติชาวัน นายสนอพริ้งเพาะ นายอเนกสอนศรี นางสาวนภัสวรรณสันติสุข นายบรรหารกำลา นายวิชาญทรายอ่อน ว่าที่ร้อยตรีสุชาติพระเพชร นายสุริยาอุ่นคำ นางอภิชยาจิตเกษมเทวิน นางสาวปิยพัฒน์คอยเคลื่อน นางสาวรมิดาฮกเจริญ และนิติศาสตร์มหาบัณฑิตสาขากฎหมายระหว่างประเทศ นางสาวสารินี ลิขิตพัฒนกุล
กราบเรียนนายกสภามหาวิทยาลัย ข้าพเจ้ารองศาสตราจารย์พัชรา พัชราวนิช รองคณบดีฝ่ายบัณฑิตศึกษา คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี ขออนุญาตเบิกผู้สำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา ประจำปีการศึกษา 2555 จำนวน 396 ราย ขึ้นรับปริญญาบัตรจากพานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ดังมีรายนามดังต่อไปนี้บริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาบริหารธุรกิจหลักสูตรนานาชาติ นางสาวปิติมาดิศกุลเนติวิทย์ นายปณิธานจันทองจีน นางอลิสลาชลินสาร บัญชีมหาบัณฑิตสาขาการบัญชี นางสาวนวพรทองศรี นางสาวกิติคากถนานนท์ นางสาววรรณวิสาพวงมะลิ นางสาวอนุสลาศิลานามเที่ยง นางสาวสานิตาสืบตระกูล นางสาวชิชนกดวงแข นางสาวณัชชาเสน่ห์เมือง นางสาวสิริพรสุขสำราญ นางสาววรัยลักษณ์สุวรรณวรัยกร นางสาวพัชรีอัศพันธ์ นางสาวสิริวัลรัตนมนเทียนชัย นางสาวพรพิมลบุญทริก นางสาววทัญญาจารุพงศ์ นางสาวสุทธินันท์บุญสว่าง นางสาวณัฐการหมายชื่น นายตวงศักดิ์มณีปกรณ์ นางสาวเบญจมาศจันอำรุง นางคณิษฐานิรัตนานนท์ นางสาวพรพิมลวิทยาศิลป์ นางสาวปริชัดชำนิการโกศล นางสาวปรัชญาทิพย์มาสันติสุข นางสาวพัชราพรกิติวิเศษกุล นางสาวอัญชันยันบางเทา นางสาวน้ำเพชรแซ่เหง นายภัควัฒน์คูบุญยอารักษ์ นางสาวพิมอุมาสุวรรณไตรภพ นายจิรัตน์ ทิตะสัทธวรกุล นางสาวกุลณัฐวิสุทธิวงศ์ นางสาวมยุรียุ่งแสงมนูน นางสาววันทิพย์สุขวานิชวิชัย นางสาวพิมนาราอติโชติอนันต์ นายสุทธิรัตน์ปาลกวงศ์ นางสาวสิริธรจินจงสุวรรณ นางสาวภัทธิราเวชพานิช นางสาวสุชัญญาสังทอง นางสาววัฒมัทรียาชื่นเจริญ นางสาวสสิประภารัศมี นางสาวพัชรี ตรีพรชัยศักดิ์ นางสาวสุนีวัฒนะ บัญชีมหาบัณฑิตสาขาการบัญชีธุรกิจแบบบูรณาการ นางสาวพรพิรุณตั้งคติขจรกิจ นายวิทยวัฒน์ปรารถนาศักดิ์ นางสาวนภัสสรกองแก้วอริยะ นางสาวสิริการตาเจนะสันติ นางสาวประภัยพันธ์ธรรมบำรุง นางสาวชิดดากิติคุณานนท์ นางสาวนพวรรณนาคะเลิศกวี นางสาวพิริยาสุวรรณวิวัฒน์ นางสาวอตินุชวิวัฒนากร นางสาวกุลยาชำนาญค้า นายศาสทัศน์จันดา นางสาวศิลลักษณ์อังคณาวราพันธ์ บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาบริหารธุรกิจ นายธีรพัฒน์ศิริเดชชัย นายชูชาติสันติธรรมคต นางสาวสุทธินีโคตรประทุม นางสาวอัญชลีกรสุทธิผ่อง นางสาวเมธินีนิมิตมงคลชัย นางสาวธรรมรัตน์อยู่พจน์ นางสาวปารณีด้วงสง นายชิดชัยดิเรกวัฒนชัย นางสาวดารุณีสุวัฒนานุรักษ์ นางสาวลัสนันท์อุ่นอัญชัย นางสาวภวิดาภูวิทิต นางสาวสุดารัตน์แซ่หลี นายนิยมทรงคุณมาศ นางสาวออนชาลีทิพย์ทวี นางสาววิลาสินีกันทลึก นายนดัยชาติแจ่มจิตตรง นางสาวลิลิสาเกียรติคุณ นางสาวศิวพรพุ่มมณี นางสาววัสนาสุจิศิลป์ นายสิภกิจไพบูลย์ นางสาวสศินิภากุลวานิชชัยนันท์ นางสาววรรณิตาปัทนจริยา นายอภิลักษ์อริยพิชัย นางสาวภาวินีมณีวัน นางสาวนิชาภาบุญสัง นายพฤจมริ นางสาวออนอนงโชติไพบูลย์ไพศาล นายเผ่าพันธ์วีรกุล นางสาวออนจิราวัฒนาพร นางสาวพันประพรสมิตินันท์ นายคมวุฒิอัญญธนาธร นางสาวนภัชนกชุนหทิติธรรม นางสาวภัทรนันตีระมาศวานิช นายวรวิทย์จิระเดชาพยัคฆ์ นางสาวชนิดนันจันทรเพชร นายณัฐพงศ์สิริแสงชัยกุล นางสาวปิยรัตน์ยันยงยุทธ นางสาวเอมมิกากำจาย นางสาวนทพรปิติวัฒนาไร นางสาววรรณวิสาจวงพาณิชย์ นางสาวกัลยาธนวรวิบูลย์ นายพิรศิลป์เศรษฐกิจงาม นายสาวพิสุทธิ์ปัญจนันท์ นางสาวภัทราลุ่งสิริสิน นางสาวปัดเกียรติกำจาย นางสาวกันดาเฉลิมศรีชัย นายเจนกิจเกียรติสมภพ นายจุฑาสิทธิ์เมฆมุงตวการ นายลือลันดอนอินทรกุล นายวสุเอื้อวิไลเลิศ นายทวีชัยศรีวิบูลย์ นางสาวอมรวรรณเที่ยงตระกูล นายกสิดิตกรกฎมาก นางสาวจุไลพร อดุลสิริพงศ์ นางสาวปิยพัฒน์ตู้จินดา นางสาวสุพิชชาทักษะเทวีสิริ นายสุภพัฒน์เอี่ยงประสิน นายเฉลิมรัตน์เสนาคุณ นายจอมยุทธโภคทรัพย์ นางสาวนิชาพัฒน์สนธยานนท์ นายณภัทรพวงสวัสดิ์ นางสาวภาวิดากัญจนาภูสากิจ นางสาวณัฐพรศิวสุวรรณ นายจักรวาลวงศ์วัฒนเศรษฐ์ นางสาวพันนิดารอดพินโย นางสาวธารินีนาโช นางสาวเจษฎาพรเทียนสงวนกุล นายวิพิธอนุตรกุลวิชัย นางสาววัฒนีพานิชจิรสกุล นางสาวดวงพรประเสริฐเจริญสุข นางสาวสิริพรเจริญพรเดชา นางสาวลลิตาสิริยากร นางสาวสุมนทาชลายเดชะ นายพัฒนการธรรมวรานนท์ นางสาวนิชลีจรัสจัญญาวงศ์ นายยุทธนารัตนสัตยานนท์ นางสาววรรณวีณถราง นางสาวทิติยาก่อวนิช นางสาวประมาศจิละถนอม นางสาวชุยาดาอัศวเสนา นางสาวชันธิกาบุญเตี้ย นางสาววรินทร์ณัชชาจารุวิทย์ นางสาวทิคำพรสื่อวัฒนวงศ์ นางสาวกัญญรัตนสัน นางสาวภาราพรตาราไต นางสาวเฟื่องฉัตรสถิตเสถียรชัย